วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำโฆษณาแบบ Pop-up นะครับแบบ Pop-up ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยสอนวิธีการยิงแบบ Inbox ธรรมดาไปแล้วนะครับก็คือเมื่อลูกค้าเห็นโฆษณาลูกค้าก็สามารถที่จะกดคลิกแล้วก็ทักข้อความมาหาเรานะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยจะเป็นโฆษณาประเภท Pop-up หรือว่า Broadcast นั่นเองนะครับเริ่มต้นก็คือกดสร้างนะฮะแล้วก็กดทักข้อความนะครับดำเนินการต่อ ตั้งชื่อแคมเปญให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาที่ชุดโฆษณานะครับมาที่ชุดโฆษณาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้นะครับเลือกข้อความที่ได้รับการสนับสนุนนะฮะแล้วก็เลือกชื่อเพจนะครับเลือกชื่อเพจ เลือกชื่อเพจเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมามันจะให้ใส่งบประมาณนะครับใส่งบประมาณสมมติผมตั้งต่อวัน ตัวเลขเนี่ยใส่เวอร์ๆไปเลยนะผมใส่ไปเลย10,000นะครับใส่ไปเลยถ้าใส่น้อยนะครับถ้าใส่น้อยมันจะไม่วิ่งต้องบอกเลยนะถ้าใส่น้อยมันจะไม่วิ่งใส่เยอะก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้หมดนะครับคือมันจะนับตามจำนวนลูกค้าที่มีอยู่ในกล่องข้อความเราถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจะทำนะมีลูกค้ามาแค่ไม่กี่ร้อยคนนะฮะงบประมาณที่ใช้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่เกินพันนะไม่เกิน1,000 บาทดังนั้นใส่โอเวอร์ไว้ก่อนนะครับดีที่สุดเลยนะฮะ นะกำหนดเวลาก็ไม่ต้องมีสิ้นสุดนะครับก็คือยิงไปเรื่อยๆนะครับยิงไปเรื่อยๆทีนี้นะครับดูตรงนี้นะครับผมจะซูมให้ดูชัดๆเลยเนาะเนี่ยคนมีปัญหากับตรงนี้เยอะมากๆเห็นไหม ใครที่จะเห็นข้อความของคุณนี่ระบบมันบอกเลยนะเราจะไม่ส่งข้อความที่ได้รับการสนับสนุนไปยังผู้คนที่ใช้งานเร็วๆนี้หรือมีการสนทนาที่เก่าเกินไป พูดง่ายๆว่าถ้าเพิ่งทักมาเมื่อกี้มันก็จะไม่ส่งไอ้เก่ามากๆก็ไม่ส่งพูดง่ายๆว่าระบบมันก็จะมองแหละว่าลูกค้าคนไหนที่ควรจะเห็นโฆษณาแบบ Pop-up คือมันจะตลกมากถ้าเกิดว่าเรากำลังคุยกับลูกค้าอยู่แล้วเราก็ยิง Pop-up คือกำลังคุยอยู่อะนะครับข้อความมันก็จะแทงสวนไงจะลูกค้าก็จะงงมึงพูดอะไรเพราะลูกค้าไม่รู้นะว่าตัวเองโดนยิงโฆษณาแบบไหนอยู่ลูกค้าจะนึกว่าเราคีย์บอร์ดลั่นอะ นึกภาพไหมฮะระบบมันก็ช่วยเรานะครับระบบมันก็ช่วยเรามันก็จะวิเคราะห์เองว่า โอเค วันนี้ ลูกค้าของวันนี้จะไม่เห็นอันนี้ผมสมมุตินะผมไม่รู้เราเอากรณีที่มันเป็นยังไงวันนี้นะครับลูกค้าที่เพิ่งคุยกับเราวันนี้จะไม่เห็นโฆษณา Pop-up ตัวนี้ลูกค้าที่คุยกับเราเมื่อ5 เดือนก่อนก็จะไม่เห็นเหมือนกัน นะครับมันก็จะมี period ของมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมขึ้นอยู่กับประสบการณ์มันไม่เคยบอกเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่เคยบอกนะครับทีนี้เราสามารถตั้งค่าได้เห็นปะจริงๆแล้วบางคนบอกเฮ้ยมันตั้งค่าไม่ได้ไม่ใช่นะมันตั้งค่าได้นะครับมันซ่อนอยู่เนาะพอเรากดปุ๊บมันก็ตั้งค่าได้นะครับตั้งค่าได้ตั้งอายุได้การตั้งอายุเนี่ยมันหมายความว่า คือการใช้ข้อความสนับสนุนอย่างแรกเงื่อนไขที่เป็น master ข้อที่1ก็คือ ลูกค้าคนนั้นจะต้องเคยคุยกับเรามาก่อน ใช่ไหมพอเราไปใส่อายุนะครับพอเราไปใส่อายุสมมุติผมใส่แค่25เนาะถึงประมาณ60สมมตินะผมใส่แค่25ถึง60สมมติผมกด reset ออกมานะครับ หมายความว่าต้องเป็นคนที่ทักข้อความเข้ามาหาผมและมีอายุอยู่ในช่วง 25ถึง60พอนึกภาพไหมฮะมันจะยิ่งแบบเฉพาะเจาะจงไปใหญ่คือจำนวนแบบสมมติมันมีอยู่100กว่าคนนะมันจะเหลือแค่หลักสิบดียังไงจริงๆแล้วมันก็ดีนะถ้าเกิดว่าเราแยกพฤติกรรมลูกค้าได้เช่นผมแยกชายหญิง สมมตินะผมแยกชายหญิงผม broadcast หาผู้ชายผมคุยเรื่องนึงผม broadcast หาผู้หญิงผมคุยเรื่องนึงอย่างนี้ก็ทำได้นะครับอย่างนี้ก็ทำได้พูดง่ายๆว่าในความที่เรายิงหาคน inbox เนี่ยเราแยกพฤติกรรม ด้านในได้อีกเหมือนกันนะความสนใจนี่ก็คือแทบไม่ต้องใส่แล้วนะครับเพราะว่าเราใส่ความสนใจมาตั้งแต่ต้นนะแต่นั้นลูกค้าที่ไม่สนใจจะทักข้อความมาทำไมจริงไหมครับแต่นั้นเวลาเรา broadcast เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใส่ความสนใจซ้ำแล้วนะครับเพราะว่าเรากำลังคุยกับคนที่เขาทัก inbox มาหาเราแล้วนะครับพอแล้วตัวนี้พอแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับการตั้งค่าไม่ต้องไปทำอะไรมากการควบคุมการประมูลนะครับตรงนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงเวลาผมใส่ไป1,000 บาท เหมือนเกทับอ่ะนะผมบอก Facebook ว่าเอาเลยถ้าเกิดว่ามึงยิงหาลูกค้าเก่ากูให้ไปเลย1,000เข้าใจความหมายไหมแต่ว่าเวลามันใช้จริงมันใช้ไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดว่าใช้270นะครับถ้าใช้270เนี่ยคือค่าเดิมมันเนี่ยแล้วกลุ่มเป้าหมายเรามันมีจำนวนน้อยมากๆโฆษณาจะไม่ค่อยวิ่งดังนั้นผมก็จะใช้มันพันกว่าๆตั้งเว่อร์ๆนะครับตั้งเว่อร์ๆก็คือพันกว่าบาทนะครับแล้วก็งบประมาณก็ เป็นหมื่นแต่เรามาใช้จริงๆนะพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทก็หมั่นดูหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็มาดูที่โฆษณา การตั้งค่าโฆษณา ทีนี้เนี่ยการทำโฆษณาแบบนี้ไม่สามารถใช้โพสต์ที่มีอยู่หน้าเพจได้เพราะว่ามันไม่ได้ไปขึ้นหน้าเพจ เข้าใจไหมคือมันเป็นข้อความสนับสนุนหมายความว่าเมื่อลูกค้าเปิด Facebook ขึ้นมากล่องข้อความจะเด้ง แล้วมันก็จะมีข้อความอยู่ใน inbox ตรงนั้นมันไม่ได้ไปขึ้นหน้าเพจแล้วให้เขากดมาเข้าใจไหมมันเป็น pop-up เด้งขึ้นมาผ่านแชทเลยอ่ะมันเหมือนกับเราส่งข้อความไปหาเขานะครับดังนั้นการตั้งค่ามันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับมาดูทีละอันนะครับมาดูทีละอัน เห็นไหมการตั้งค่าของมันนะครับอย่างแรกคือคุณเลือกเอาคุณจะใช้ข้อความหรือว่าข้อความพร้อมรูปแล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิดข้อความอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรก็เหมือนทักแชทธรรมดาสวัสดีมีโปรโมชั่นรู้ยังเนี่ยสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาก็จะคิดว่าเราเนี่ย ทักหาเขาแล้วเขาก็จะพิมพ์ตอบกลับมามันก็ธรรมชาติไงแต่ถ้าเกิดมีรูปภาพด้วยบางทีเราก็รู้นะว่ารูปภาพเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดความสนใจบางทีนอกจากเราจะบอกว่าเฮ้ยเรามีส่วนลดนะนั่นนี่โน่นนะครับเราก็ส่งรูปให้เขาดูด้วยว่าอะไรลดอะไรเขา มีอะไรที่เขาเคยเล็งไว้หรือเปล่าอะไรทำนองเนี่ยนะแล้วก็รูปนะครับเงื่อนไขคือ 1200 คูณ 628 เราต้องทำรูปขึ้นมาใหม่นะครับต้องทำรูปขึ้นมาใหม่เนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใช้รูปขนาดนี้เนี่ย มันจะหลุดขอบไปหมดเลยข้อความมันจะตลกมากคือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ขนาดนี้เราไปใช้ขนาดใหญ่เกินจริงนะ มันก็จะ crop center แล้วรายละเอียดมันก็จะหลุดหมดนะครับ ตั้งชื่อรูปนะตั้งชื่อรูป เดี๋ยวผมไปลองทำให้ดูนะสมมติว่าผมใช้รูปที่มันแบบเราไม่ได้ทำมาอย่างเงี้ยนะเนี่ยเวลามาโพสตรงเนี้ยมันขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเห็นไหมมันตัดมัน crop เหลือแค่นี้เองนะมันไม่ได้โชว์แบบนี้นะมัน crop เหลือแค่นี้นะครับเราก็ตั้งชื่อรองเท้า สมมตินะ รองเท้า ลด 50% เห็นไหมมันจะขึ้นใต้ชื่อตรงนี้คำอธิบายรีบด่วน สินค้ามีจำนวนจำกัด อุ้ย รีบด่วน สินค้ามีจำนวนจำกัด เห็นปะ แค่นี้เองนะมันก็จะขึ้นข้อความประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้อความด่วนคืออะไรนะสมมติว่าเราถ้าลูกค้าสนใจทำยังไงเห็นไหมมันจะมีปุ่มลอยๆขึ้นมานะครับมันจะมีปุ่มลอยๆขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างอื่นได้สนใจราคา ไหม สนใจราคา มีสีอะไรบ้าง นะครับคือมันกระตุ้นอ่ะมันกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยไหมมันก็จะมี3อันนะครับมันจะมี3อันมันก็จะกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยคือเขามีการตอบโต้กับเราแต่พอทำอย่างนี้ปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเป็นโฆษณานะครับรู้เลยว่าเป็นโฆษณามันก็มีความสะดวกของมันนะครับแล้วก็แต่มันก็จะโป๊ะไงลูกค้าก็จะรู้ว่าเอ้ยกูโดนยิงโฆษณาแล้วลูกค้าบางคนก็ไม่ค่อยชอบนะถ้ารู้ตัวเองว่าโดนยิงโฆษณาอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะครับ ก็จะเป็นปุ่มก็ได้นะครับการว่าถ้าเป็นปุ่มเนี่ยหมายความว่าเป็นอย่างนี้นะครับเช่นเพิ่มปุ่มอย่าสนใจ นะครับ เนี่ยแล้วก็เปิดเว็บไซต์เนาะ ถ้าเปิดเว็บไซต์ก็คือพาเขาไปเว็บไซต์พอเขากดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะลิงก์ออกไปยัง sales page ของเราไป landing page ของเรานั่นเองนะครับก็เลือกได้ว่าเราจะทำอะไรนะครับ Pop-up เนาะก็คือมีรูปแล้วก็มีข้อความใช่ไหมแล้วอย่าลืมข้อความด้วยนะรีบด่วนโปรโมชั่น เฉพาะวันนี้เท่านั้น คือพูดง่ายๆว่าการคุยกับลูกค้าใน inbox เนี่ยมันไม่ต้องพี่ลี้พี่ไรแล้วอะเพราะว่ามัน จะซื้ออยู่แล้วนึกภาพไหมครับลูกค้าเขาศึกษามาทั้งหมดแล้วจนกระทั่งคุยกับเราแล้วแต่เขาจบไม่ได้เขาแบบติด ราคามันสูงไปหน่อยว่ะไม่มีสีที่ต้องการหรือลืมนะลืมกำลังคุยอยู่แล้วดันมีธุระลืมไปเลยเนาะมันก็คือยังไม่จบในใจพอยังไม่จบในใจเนี่ย เรายิง pop-up broadcast เลยรีบด่วนเฉพาะวันนี้เท่านั้นคือเร่งการโอนทันทีนะครับข้อความที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นประมาณนี้ นะก็จะเป็นประมาณนี้รีบด่วนมาลูกค้าเห็นปุ๊บนะครับลูกค้าก็จะพิมพ์สวนกลับมาเลยว่างั้นเอางั้นโอเคงั้นโอน อะไรทำนองนี้นะครับอะไรทำนองนี้แล้วกดเผยแพร่ได้เลยนะครับกดเผยแพร่พอกดเผยแพร่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะยังไงฮะรอพิจารณาเหมือนเดิมพอรอพิจารณาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันขึ้นว่าใช้งานอยู่บางทีนะมันก็ไม่วิ่งไม่กินเงินสักบาทเลยนะครับการไม่กินเงินเนี่ยมันเกิดได้จากหลายกรณีนะครับการไม่กินเงินเลยเช่นผมตั้งไป10,000ใช้บิดไป1,000มันอาจจะเป็นไปได้ว่า1จำนวนลูกค้าเราน้อยเกินไป2ลูกค้าเนี่ยมันเก่าเก่ามากๆแล้วก็มีใหม่มากๆนะครับ3คือประมูลน้อยเกินไป ถ้าเป็นผมนะผมก็จะขยับประมูลเมื่อกี้เนี่ยประมูลคือตรงนี้ชุดโฆษณานะครับกดคำว่าแก้ไข เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาข้างล่าง เห็นไหมเนี่ยคืองบประมูลข้างบนคืองบประมาณประมาณกับประมูลไม่เหมือนกันประมาณคือเงินในกระเป๋าเราประมูลคือจำนวนการหยิบต่อครั้งเช่นเรามีเงิน 10,000 นะครับเรากำหนดให้มีการประมูลครั้งละ 1,000 หมายถึงว่าหยิบแบงค์พันทีละ1ใบ แต่ถ้าเกิดผมเพิ่มอำนาจการประมูลนะผมกำลังบอกระบบว่าผมมีงบประมาณอยู่ 10,000 แต่ผมอนุญาตให้หยิบทีละ 2,000 โอเคไหม เข้าใจง่ายเนาะถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็น 3,000 ผมมีงบประมาณ 10,000 ผมอนุญาตให้ใช้ทีละ 3,000 นี่คือการประมูลนะครับค่อยๆเพิ่มการประมูลเข้าไปนะฮะถ้าเกิดว่าเพิ่มเข้าไปปุ๊บเนี่ย บางทีลูกค้าค่าหัวเขาเยอะไงเพราะใน inbox เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาโดนยิงโฆษณาจากทุกที่ทุกทางดังนั้นเราอาจจะต้องใช้ตรงนี้เยอะหน่อยแต่มันไม่ได้แปลว่าต้นทุนจะ 3,000 นะไม่ได้แปลว่าต้นทุนจะ 3,000 นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราบอก Facebook ว่าเราป๋ามากนะเราให้คุณได้ครั้งละ 3,000 สุดท้ายนะเนี่ยบางทีวิ่งไป10 บาท 20 บาทได้คนทักข้อความเข้ามาเยอะมากนะครับงบประมาณเนี่ยหรือว่าต้นทุนต่อการทักข้อความเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประมูลมันไม่เคยมีนะครับแชทละ 3,000 จากการ broadcast นะครับมันก็ส่วนใหญ่จะถูกมากด้วยซ้ำดังนั้นไม่ต้องไปกังวลนะครับการประมูลเหมือนกับบอกว่าเราป๋านะแต่พอเราเข้าไปนั่งจริงๆแล้วอ่ะ เราจะสั่งอะไรก็ได้เราจะบอกจะใช้กี่บาทก็ได้มันเรื่องของเรานะครับดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ Pop-up นี้ก็มีเอาไว้ใช้ในวันที่ยอดตกนะครับเอาไว้ใช้ในวันที่หมดมุกแล้วนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้ในวันที่ของเข้าหรือว่าต้องการจะทำยอดนั่นเองครับผม